เพื่อนๆวันนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าวันนี้ผมจะมาออกกำลังกายแบบไซตามะนั่นเอง สวัสดีครับผมก้อง EzyFIT นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำ challenge ออกกำลังกายแบบไซตามะนะครับ และหลาย สวัสดีครับผมก้อง EzyFIT ครับ เพื่อนๆวันนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าวันนี้ผมจะมาออกกำลังกายแบบไซตามะนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักไซตามะนะครับผมเล่าคร่าวๆนะครับเขาเป็นพระเอกในเรื่องการ์ตูน One Punch Man นะครับเพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะโคตรสนุกเลยแล้วเขาหัวโล้นด้วยความลับของความแข็งแกร่งเขาคือเขาสามารถต่อยศัตรูหมัดเดียวแล้วตายชนะเลยอะแล้วเขาฝึกแบบไหนเนี่ยผมก็ไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วมันมีตอนหนึ่งในการ์ตูนนะเขาเฉลยมานะครับว่าเขาฝึกแบบไหนนะนั่น
俺は3年でここまで強くなった。腕立て伏せ100回、上体起こし100回、スクワット100回、そしてランニング10キロ。これを毎日やる。
ก็คือวิดพื้น100ที squat 100ที sit up 100ทีนะก็วิ่ง10กิโลนะครับทุกวันเลยทำ4อย่างเนี่ยทำเป็นเวลา3ปีแล้วเขาบอกว่าทำไปได้แค่ปีครึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มผมร่วงนะครับกลายเป็นหัวล้านเลยนั่นเป็นที่มาของพลังของเขานะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลองออกกำลังกายแบบเขาดูนะครับ ไอ้3อย่างแรกวิดพื้น squat แล้วก็ sit up เนี่ยพอจะทำไหวอยู่แต่จะมากังวลที่วิ่ง10กิโลนี่แหละไม่เคยวิ่งหนักขนาดนั้นมาเลยมันเป็นมินิมาราธอนชัดๆเลยนะครับผมมันโคตรจะทรมานเลยนะสำหรับผมเนี่ยต้องฝืนกันสุดๆวันเนี้ยแล้ววันนี้อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจนะครับฝนอาจจะตกด้วยตกตั้งแต่เช้าแล้วซึ่งมาตอนเย็นวันนี้มันเพิ่งซานะครับผมก็เลยเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับการกินของไซตามะนะครับหรือ diet ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเขาไม่ได้บอกอะไรมากเลยเขาบอกแค่ว่า กินข้าว3มื้อห้ามอดมื้อเช้าแล้วก็กินกล้วยมื้อเช้าก็ได้ยิ่งดีเขาบอกเงี้ยครับผมก็งงเลยเฮ้ยโห มันไม่ได้บอกอะไรพิเศษนี่ว่าซึ่งเราก็จะไม่หวังอะไรมากนะครับผมก็มาคำนวณดูแล้วเราจะใช้พลังงานเยอะเนาะวันนี้การกินของผมผมก็จะกินปกติเลยนะครับ3มื้อนี่แหละแล้วก็กินตามแผนของผมเลยนะครับแล้วก็มาเน้นแคลอรี่เยอะๆนะครับเน้นแป้งหน่อยเพราะเราต้องใช้พลังงานเยอะนะวิ่ง10โลอ่ะมันใช้พลังงานเยอะแน่นอน โอ้ผมมีคนให้กำลังใจด้วย โอ้อะไรครับเนี่ยฝนตกเหรอครับโกโก้อ๋อครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปรีบออกกำลังกายก่อนนะแล้วผมจะมาเช็คอินเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นไงนะทำแต่ละอย่างโอเคครับเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆอย่างแรกเราก็จะมาวิดพื้นก่อนนะครับ100 ครั้ง ก็ ใน Saitamaworkout ไม่ได้บอกนะครับว่าวิดพื้นต้องเป็นท่าไหนบ้างนะครับผมก็จะวิดท่า standard ไปก่อนนะผมจะไม่แบ่งเป็นเซตนะครับผมแค่จะวิดรู้สึกว่าหมดแรงแล้วเมื่อไหร่ก็ค่อยหยุดพักหานะครับแล้วก็ทำต่อนะครับ โอเคพร้อมละไปกันเลย
Face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. Yeah. All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, yeah, that's how I'm living. I'm winning till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate.
ครบแล้วครับเพื่อน ก็ เรียบร้อยครับ100 ทีนะครับ ก็ตึงมากตอนนี้ โอเคถามว่ายากไหม ยากอยู่นะภายในครั้งเดียวเนี่ย โอเค ไปต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปทำเป็น squat แล้วกันนะครับ โอเคฮะต่อไป squat 100 ทีนะครับ อ่ะลุยกันเลย 1 2 3 5
I was born and when I watched me elevate.
I was born to win, I watch me elevate.
เมื่อยขามากนะ ทำ50 ครั้งรวดนะ เมื่อยมากเลย เมื่อยหน้าขาสุดๆแต่ว่าท้าทายด้วย ไป พักแป๊บนึง นี่มาก ฝนเจ้ากรรมก็ จะตกอีกแล้ว รีบก่อน
Yeah. All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place.
100ฝนตก โอเคครับเพื่อน ขอ move หน่อยนะฮะ ข้างนอกฝนตกแล้วครับ เอาละ เมื่อกี้ทำ squat แล้ว ขาตึงมากฮะ100 ทีต่อไปเป็นซิทอัพนะครับ100 ทีเหมือนกัน โอเค พร้อมละ เฮ้ย85ครับเพื่อน โอ้ ไม่ใช่อะไรนะ เจ็บก้นกบฮะเสื้อผมมันบางละ ก็แนะนำนะครับ หาเสื้อโยคะที่นุ่มพอตัวนะ มาลองก้นกบ ไม่งั้นนี่ เจ็บระบมแน่เลยระหว่างทำนะครับเพื่อน โอ้ตอนนี้แขนสั่นไปหมดแล้ว <laughs> อีก15 ทีพร้อม โอเค ครบแล้วครับ100 ทีอ๋อ ปวดก้นกกมาก ไม่ใช่ว่าเกร็งกล้ามท้องด้วยนะแต่ก็ปวดก้นกกมากเหมือนกัน โอ้ย โอเคครับ เราก็ทำเสร็จไปแล้ว3อย่างนะครับ ก็ โดนเหมือนกันโดนมากแล้วก็ปวดก้นกกมาเมื่อกี้นะฮะส่วนสควอตก็ปวดขามากอกก็ ปวดทั้งตัว ทั้งหน้าอกไหล่หลังโอ้โดนหมดเลยนะฮะแต่ทีนี้อย่างสุดท้ายนะครับที่ติดปัญหาคือตอนนี้ฝนมันตกปล่อยๆนะฮะ ผมก็จะใส่เสื้อกันฝนแล้วก็วิ่งนะครับ10 กิโลนะฮะ ถ้ามันตกหนักผมก็จะรีบกลับมาเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยฮะผมจะวิ่งอ้อมหมู่บ้านเนี่ย อ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้นะฮะก็จนครบ10 กิโลนะครับ นี่ครับเพื่อน ผมก็วิ่งในหมู่บ้านนะครับไปเรื่อยๆนะครับ หมู่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน เนี่ยมันก็จะผมไม่รู้ระยะทางเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกที ครับเพื่อนๆ ตอนนี้วิ่งได้โลกว่านะครับ โอ้ยแล้วก็ฝนผมมั่นใจแล้วฝนมันหยุดตกละ ก็เลยว่าจะมาถอดเสื้อกันฝนนะครับ แค่โลกว่าก็มืดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ ขอถอดก่อนเพราะว่าร้อนมาก โอเค โอ้โล่งแล้วตอนนี้ ไป ลุยกันต่อเหลืออีก9 โล มีคนมาให้กำลังใจด้วย <laughs> ลูกๆแล้วก็แฟนครับภรรยา เฮ้ยสู้ตาย ว่า เช็คอินอีกครั้งครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ วิ่งไป7 โลกว่าแล้ว ฝนก็ยังตกอ่อยๆอยู่ลินๆอยู่นะฮะ โคตรปวดขาเลยตอนนี้ ปวดขาให้พออยากเลิกด้วย มันเมื่อยมากเลยอะ ไปกัดฟันสู้อีก3 โล ไป เป็นกำลังใจกันหน่อย3 โลก่อนฝนตกหนัก ไป อีก กิโลเดียวครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ ไป ไปด้วยกัน เดี๋ยวมาเล่ารีวิวหลังจากวิ่งเสร็จนะครับ ว่ามีประโยชน์ มีผลเสียผลดียังไงบ้างครับ กับ Saitamaworkout นะฮะ โอเค ขอลุยคือกิโลนึง โอเคครับเพื่อนๆ10 กิโลแล้ว1 ชั่วโมง 15 นาที burn ไป 850 แคลนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไป ดูรีวิวกันที่บ้าน ครับเพื่อนๆ จบกันไปแล้วนะครับ กับการวิ่ง 10 โล ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ ใช้เวลาไปชั่วโมง 15 นาที burn ไป 850 แคลอรี่นะครับ เขาบอกว่าโคตรเหนื่อยเลย ถ้าไม่ได้ซ้อมมาก่อนอย่างผมนะ จะถอดใจตั้งแต่กิโลที่ 7 เป็นต้นไปแล้ว 5 กิโลแรกเนี่ยโอเคไหว พอเข้ากิโลที่ 7 ข้อเท้าขาแข้งเริ่ม ไม่ตอบสนองครับ เริ่มช้าแล้ว ทำให้ผมแบบโอ้ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย แต่ก็ทำต่อไปนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆฝนก็ดันมา ตกลินๆอ่อยๆอีกนะฮะ และอีกอุปสรรคหนึ่งที่ผมเจอนะครับ คืนนี้ ซึ่งก็คือ มีคนทำกับข้าวกินในหมู่บ้านนะครับ ก็คือบ้านแต่ละหลังเขาก็ทำกับข้าวกินครับ ผมวิ่งไปผมก็หิวไป สูดดมไป ทรมานมากเลยนะครับผม เดี๋ยว ผมก็จะมารีวิวนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ Saitamaworkout นะครับ โคตรเหนื่อยเลยเพื่อนๆ ก็ โปรแกรมนี้นะครับ ถ้าทำทุกวันนะครับเพื่อนๆ แล้วถึงแม้เราจะกินดีมากๆแล้วนะครับ โภชนาการเราจะดีและโปรตีนถึงแป้งถึงทุกอย่างโอเค มีผลเสียต่อร่างกายเราเยอะกว่านะครับ เพราะว่าการวิ่ง 10 โล ทุกๆวัน หรือว่าการวิดพื้นทุกๆวัน การทำอะไรก็ตามทุกๆวันนะครับ ร่างกายไม่ได้พักเลยนะครับ มันยิ่งจะทำให้เราล้าท้อแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ ไม่มีโอกาสให้ร่างกายได้ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะฝึกโปรแกรมนี้ยาวๆนะครับ เริ่มที่เป้าหมายนิดๆน้อยๆก่อนนะครับ อาจจะวิดพื้นตั้งเป้าหมายวันแรกอาจจะ 10-20 ทีนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไป แล้วก็วิ่งเนี่ย อาจจะวิ่งแค่ 2-3 โลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มแข็งแรงเริ่มอะไรแล้วก็เพิ่มเป็น 10 โลนะครับ แล้วก็แนะนำว่าทำแค่ 3-4 วันก็พอนะครับ ที่เหลือเราพักนะครับ มันค่อนข้างจะ แน่นนะครับ ตารางนี้ ช่วงแรกๆอาจจะทำบ่อยได้นะครับ 5 วันได้เนาะ ช่วงที่เราแบบกำลังแบบเริ่มต้นอยู่นะครับ เพราะเราวิดพื้นน้อยวิ่งน้อยนะครับ เราก็ทำ5วันได้ แต่พอเราเริ่มทำแบบเต็มแม็กแล้วทุกอย่าง100แล้วก็10 โลแล้วเนี่ย วิดพื้น100 squat 100 sit up 100วิ่ง 10 โลเนี่ย เราควรจะลดลงนะครับ ให้เหลือแค่ 3 วันหรือ 4 วันนะครับ เพื่อให้ร่างกายเรามีโอกาสฟื้นฟูซ่อมแซมนะครับ ในร่างกายที่เราใช้ไปครับ โปรแกรมนี้แน่นอนเราได้ความอึด แล้วก็ได้หุ่นที่ดีด้วยนะครับ ได้ความอึดทนทานแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากเลยที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันจนจบคลิปนะครับ ก็ไปทำตามได้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ผมทำได้แล้วนะ โคตรเหนื่อยเลยขอบอก โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำเสนอคลิปอะไรนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ ลาเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อ้าวตัวเล็กตัวเล็กลาด้วยเหรอ อ้าวกรี๊ดซะแล้ว <laughs> โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ